ตู้เมื่อยแห้งบ่ประตูเดี๋ยวนี้ฮะ
เมื่อยอ่อนเจ็บ
เดี๋ยวนี้หาไหน
แม่นปวด
เออพอ
บ่ได้หยุดยาทานั่งบ่ได้กินน้ำมู
ประตูเมื่อยแห้งเบิดแล้วพี่น้องลูกก็สิบ่ได้แล้วนี่ฮะนะ
บ่ได้นะ
โอ้ขะซันทางลูกกันสิบ่รบกวนพ่อตู้ให้พ่อตู้พักผ่อนเด้อ
โดยชา
โดยอาสบายดีพ่อตู้
โดยช่วยดี
โอ้ยเออลูกบ่ได้ได้พี่น้อง
เอ้ยบ่ได้
อึบอึบเอาไปยังตู้นะเอา
เอา
ลูกเอาลูกในตู้เจ้าสิลูกบ่
โดย
เอาอึบเอาอึบอึบอึบเอาอึบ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 
ลูก
เจ้ากับแพงพอเจ้าอยู่บ่
ไปชื่อพ่อเฒ่า
น้องอ้อย
มันบ่จักเพลง
ฮะ
เขาเว้าไปชื่อพ่อเฒ่าเอ้ย
เจ้ากับแพงพอเจ้าอยู่บ่
พังเพิ่นถามบ่ดี
บ่ปากเนาะ
โอ้ย
บ่เคยปากได้เนี่ย
ปากอยู่ เอา
อันลูกจะแล้วพ่อเฒ่าเอ้ย
นี่แหละเป็นไป
พ่อเฒ่าความแพงลูกเนาะ
ว่าลักษณะว่าเมียก็
เคยเห็นน่ะ
เราจากเมื่อนอนพุ่นเราก็มานอนเราจะไปพุ่นเราก็ไป เนาะ
ตามใจ ใครเคยเห็น เดี๋ยวว่าเจ้าไปลิ้นไปว่าขออนุญาตนั่นลิ้นลูกก็ทำปัว
พ่อเฒ่า บ่าวบอสมาแล้วบ่มื้อนี้
จักมาบ่รู้บ่มา
มาเมื่อแล้ว
มาแล้วเมื่อแล้วเนาะ
อื
มาแล้วกับจานโอ้แต่เช้า
ม
โอ้ จึงพอ จงจำหมดแล้ว
แม่น
มีไผมาหาเจ้าแน่มื้อนี้มีแต่ลูก สองคนนี่บ่ได้ว่ามีอีก
บ่มี
มีแต่เบาดีบ่
บ่มีแต่เบาหลี
มื้อนี้หาไหน
เออ
คนเดียวบ่
จักมันมากับไผวะลูกเมียมัน
เออ
แล้วมากับเมียมันเนาะ
เรา
แน
เออ
จำได้ซะนี่
่
เออ
บ่แม่นบ่าวบอดเนาะ
บ่แม่น
เบาลีมากับเมีย
บ่าวโอลีมากับเมียแล้ว
แม่น
แม่นบ่ประตูแม่นแท้บ่
แม่นแท้
โอ้
เพิ่นมาแต่เช้าพุ่นเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
คันแม่นนี่ สิถามมันบ่าวโอลีว่าแม่นแท้เนาะแม่นประตูดีเราความจำเราดีอยู่เนาะคันแม่นเนาะพอแพทย์
โดย แม่น แม่น
แม่นแม่นแท้
พอหาเรื่องหาลาย
แม่นแท้บ่
เบาลีแล้วเขามากับเมียเรา
พอช้างเขาบ่ชุดชัดชื่อ
แต่เพิ่นเมื่อแล้ว
แม่นเพิ่นไปเวียกต่อล่ะ
เมื่อแล้วเขาก็มีครอบมีครัวเนาะ
พ่อเฒ่าเอ้ย
ก็หาอยู่หากินบ่ไม่ได้หากินแต่ตัว
เพิ่นขึ้นไปเวียกต่อแล้วเพิ่นตอนเราเข้ามาเราโทรให้ซื้อไข่มาให้ประตูนี่
แม่น
ทางหลานก็เข้ามาก็ซื้อไข่ปิ้งมาให้ประตู
นี่ไข่ก็ยังบ่ทันหมดนี่ผม
ยังบ่ทันหมดบ่
นี่ยังกินอยู่
บ่ได้ก็กินอีกพ่อเฒ่า
เออ บ่ประมาทเด้ลูกบ่งดูเลย
พอได้มาจอบมาเยี่ยมมันพ่อเฒ่าเนาะดูโตนพ่อเฒ่าเพิ่น
แม่น
แม่น
มาเยี่ยมมาจอบมาเบิ่งหั้นแหละ
พอเฒ่าไปบ่ขาไป
เฒ่าโอแหละบ่มีผู้เบิ่งผู้แยงแฮงนั่นแหละ
บ่ขามาบ่เหยียบ บ่มีเหือบ่มีแห้งแหละ แต่ว่าหมดสติปัญญาหมดเหือหมดแห้งแหละ อยู่ไปตามธรรมชาติอยู่ไปตามดวง อยู่ไปตามสุขภาพผีบ่ขามาบ่เหยียบ และพี่ปอบพี่พงบ่เคียดชังเฮาบ่ได้ทำลายบ่ได้ใช้หายไปหีเพิ่นเนาะ เพิ่นสิว่าจังไดก็อย่า บ้านเมืองว่าโอ้ถ้ากอเป็นปอบเฮาก็ว่ากอเป็นปอบถ้าคอเป็นบ่ดี ก็ถ้าคอเป็นบ่ดี
อืม
เฮาเป็นคนชัดชื่อมันยืนมันคงคนองแกน
แม่นเฒ่ากอเฒ่าคอ
แม่น
พ่อเฒ่าเอ้ย
คือดีนี้นะ บ่มีข้าวน้ำจำปา ไม่เท่าและลูกเมีย มีมาให้กินข้าวสุกปลาตาย
อืม
คนต้องมีอยู่กันกินคนจะมีกำลังใจหักแพงกัน
แม่นบ่พ่อเฒ่า
อันนี้ปล่อยลอยนวลเลย พอหาได้ก็ได้กินพอหาไม่ได้ก็ นอน
อืม
แบบนี้
ลึกอีหลี
สิไปหายังได้เนาะ
โอ้ย
อายุปูนนี่แหละเนาะ
ออกที่นี่ไปหาทางรถก็
พ่อแพทย์ บ่ฮอดซ้ำ
ไปยากแล้ว
ยากบ่พ่อเฒ่าทำ
ยากย่างมันเจ็ดออดแดงเป็นวินเป็นจักบ่ไปนะบ่มี ร่างกายบ่สมบูรณ์แหละ บ่ถาวรคือแต่ยังหนุ่มยังน้อย
โอ้ยเนาะ คิดหนักอยู่ไดเนาะพ่อแพทย์
โอ้ย คิดขั้นพรรณนาลูกคิดเอาว่าพ่อหาเรื่องหาร้ายบ่ พ่อปะปั๊มลูกเมียบอกบ่เคย
พอตู้นี่ตอนที่อยู่อันตาโอ้ยนี่อยู่ตุ้มล้านนี่กับมีอัน ลูกมีเมียอยู่บ่อยู่ทางนั้นน่ะอยู่ทางใต้น่ะ
มีหมู่มีขู่
มีหมู่มีครู
มีเพื่อนหักเพื่อนแพงรวมตาย
พี่น้องป้องปลายเด้ญาติพี่น้องนี่มี
กาใช้บ้านใช้เมือง
ญาติพี่น้องนี่มีบ่พี่น้องเจ้าแท้ๆนี่
บ่มี
บ่มีเลย
บ่มีเลยใช้บ้านใช้เมืองใช้การจะตัง
มีแต่หมู่คู่ซื่อๆ
แม่นหักแพงกันคือเจ้ากับข่อยที่เคยร่วมรบ
อยู่เผ่ากระต่างกันได้
แม่นเผ่ากระต่างพ่อกับเผ่ากระต่างคือกัน ชนชาติเดียว แต่พากันดูแลเบิ่งแยง ทุกอย่างก็พร้อมกันกิน
พอตู้นี่มีเมียนี่ผู้ที่สี่มันบอกอันว่านางบางอ่อนนี่
แม่น
บัดนี้เมียแต่ละคนน่ะได้ลูกน้ำกันอยู่บ่พอตู้
ได้ผู้ใดผู้บ่ได้ก็มันปะทิมหายตัวไปเลยบ่จัก
ได้ลูกน่ะจะคนได้ลูกน้ำกันนะ
สอง
เมียได้ลูกน้ำกันน่ะสองคน
แม่น จะเขาอยู่นะพ่อนะแม่เขา เขาไปโทรถามมาพ่ออยู่ในใดกินในใด
ก็เลย
เขาอีน้ำชำหลาน
เขาอิ่มหนำสำราญมีอยู่มีกิน
เอา นี่นั่นที่จะบ่จอบบ่ไกลเกลี่ยก็พอ
บ่แม่นเพิ่นติดต่อเจ้าบ่ได้ก็ บ่ฮู้จัก
ได้
หม่องเจ้าอยู่บ่จัก
ได้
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 เอ้าคือว่าในนั้น
เอา
เปิดนิดเลยไปปล่อยคลิปก่อนเดียว มีดไหนที่มัดนี่แหละ
คือว่าในนั้นเขาบ่ฮู้จัก
ไปใช้เหตุ
เขาบ่ฮู้จักเจ้าหม่องเจ้าอยู่
หู ว่าพออยู่โรงมะแงว
บัดนี้พ่อตู้บ่ได้อยู่ดงมะแงวเลยเด้ มาอยู่พี่แหละโพนสว่างเลย
พลชวางแต่ก่อนอยู่ดงมะแงวอยู่ตะพรประเชิด เผาชวนอ้อยชวนอ้อย
ดาแต่
กล้วยเพิ่น อันนี้มาอยู่พลชวาง ย้อนพรประเชิดดูแลเบิ่งแยงว่า ชื่อดินชื่อดอนให้ ตั้งตูบตั้งหานให้คือในนี้แหละ ให้เป็นของตนเอง ก็บ่ประมาท คือนี้แหละพอได้อยู่ก็อยู่พอไม่ได้กินก็ นอนอยู่
เนาะ
แม่น
คิดนักน้ำอยู่ใดทั้งลูกก็ดี
คิดหนักคือกัน
คันเมื่อเป็นแบบนี้
หาน้ำที่กินก็มี เขาว่าพื้นลายเนาะพ่อเฒ่า หนึ่งมีน้ำกินมียาชุบมีน้ำลายอายปาก มีความปากความเบา จากหมู่คู่จากบ้านเมือง พ่อก็ดีใจกูมือนี่บ่มีไผมาดูแลเบิ่งแยง พ่อก็ตำน้อยหอยใจเลย
ว่าคือไห้แท้ตู่นี่
ฮะ
ว่าคือจะไห้แท้นี่
หายแล้วค่อยใจ
ไอ้ไห้ดีได้พอเพจนะ
คนอุกความอัง
หอยไข่บ่ได้ฮอดชูนาลูกหลานบัดนี้
บ่
ก้มไห้อย่างเดียว
อยู่ทับทุกข์ทับยากอยู่ตามความจำเป็น
ค่อยเหลือใจลูกเต้าบ่เบิ่งบ่แยงบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
แม่น
บ่ฮู้จักว่าพ่อเป็นจังไดอยู่จังไดบ่จักเลยลูกอ่ะ
บ่จักเลย
พี่น้องคนเฒ่าน้อยใจนี่ฮะ
นะ
คนเฒ่าน้อยใจแล้วบัดนี้
แม่น ให้พ่อให้ลูกคิดมันคักๆว่าพ่อเนี่ยหาเรื่องหาร้ายบ่ข้อ ปะปั๊มบ่ลูกหลานบ่มีประวัติ บ่เคย
พ่อตู้
เขาเจตู้นี่ค่า
เว้ากับน้ำตาพี่น้องบัดนี้ฮะ
แม่นค่าพันล้านแทงได้อันนี้บุคคล บ่กล้าฆ่า ให้ผู้คิดว่าพระเจ้านี่นับมือนับเท้านับมือนับตาย
เนาะ
ควรเมตตาสงสารกันดีๆ
เอาแล้วบาดนี้อันนี้เราแห้งจะให้ป้าฉีเนาะพ่อเฒ่า
เอา เอาก้อยว่าพอคนเป็นคนบ่ดี
แห้งกันใช้ให้ป้ายสีบาดนี้โอ้ยพี่น้อง จักสิว่าจังไดบัดนี้ฮะ
ชุด ให้ลูกค้นคว้าให้ลูกพิจารณา บ่เท่าลูก
อันนี้อันเรื่องจริงบ่ได้แม่นนั่นพ่อตู้เว้าเอาเนาะเพิ่นปักปั๊มเนาะ
ปรุงแต่ง
บ่
เรื่องจริงบ่ได้ปรุงแต่ง
บ่ได้ชิดชันปันแตงบ่ได้ชื่อความเบาของไผโดยตนเองแท้ๆ
อันนี้ เฒ่ามาแล้วบัดแฮง เพิ่นสั่งตืม ใช้ให้ป้ายสี
โดย คิดถึงนั้นจะพ่อ บ่ว่าร้ายว่าคือว่าเฮาตัวเฮาตมเนาะให้ชื่อให้ลูกชื่อบ่ว่า
เมื่อย
ผู้ตู้สุนทรมันเป็นคนใดๆ คนบ่ดีบ่คนขี้ลักมักชกบ่ คนเคยไปลักไปปุนบ่ให้เคยคนเฮ็ดติดฉันมือยาวบ่ ให้ถาม สัมภาษณ์ฮอดโลกพุ่น ว่าพอหังพอมีบ่
พี่น้อง
พอทุกข์พอยากพ่อแม่ก็บ่มีไอ้น้องก็บ่มี
อืม
เอ้า
หัวเดียวกระเทียมรีบมาใส่หมู่มาใส่น้ำลูกน้ำเมียน้ำพ่อเฒ่าแม่เฒ่า บัด
แม่น
แห้งมาเว้าในนี้อีก
ให้ช่างคมบ่ดีให้ช่างพอง พ่อมีนึกคิดจิตใจบ่มีจิตใจที่บ่เอื้อเผื่อ
อ๋อ
เมื่อ ให้ลูก
คือว่าแนวนั้นอันนี้นะ
ให้คิดเบิ่งก็
น้อยใจเด้เนาะ
แม่นคือกูมือนี่ อยากกินน้ำก็ต้มเอาเอง
ไป
อยากกินกาแฟก็ไปติดหนี้ติดฉีนหมู จะได้กิน
คู่มือนี่ได้
พอไปกินเหล้าพอบ่เคย
พอตู้เว้ากับน้ำตาออกมาแล้วพี่น้องเหลือใจ
แม่นแม่น
เหลือใจ
เหลือใจ
เหลือใจเมีย
จักที่เหลือใจภายละเหลือใจตนเองก็แม่นเหลือใจเมียก็แม่น
เหลือใจตนเองว่าได้ไหนพ่อตู้นะ
ตนเองคือว่า หักแพงอยู่ตลอด
หักแพงลูกหักแพงเมียนี่บ่
เฮา หมู่ประมาทอาถรรพ์ คือว่าเฮาบ่ได้เลี้ยงดูแต่น้อย คือเฮาบ่ได้ดูแล ที่
แนวนั้น
นั่น ชิ้นต้นหน้าปลาตัวใหญ่เฮาบ่เคยเชื่องอยู่เชื่องกิน
มีหน่อยมีหลายกินน้ำกัน
โดย
อ๋อพี่น้อง
เขาบ่ได้คิดได้คุณงามความดีของพ่อได้ คันมีชิ้นมีปลาบ่มีเงินมีคำ มีข้าวต้มข้าวนมเขาโอ้ย เขาดีใจ
ย่องบ่
ย่อง
คันว่าบ่มีแหละ
ดูถูกไหล
เอาแหละ
เอ้าถึงบัดนั้นเลยค่อยคิดเห็นหมด ถ้าเมืองลาวเจ้าไล่ลีลูกเคยนี่จาก บ้านโพนสว่างจักเถื่อ
เจ้าเล่าไม่เท่าหันไล่เจ้าหนีบ่
แม่น
เพิ่นไล่หนีจักเทื่ออะนะ
โอ้ยนับบ่คู่
นับบ่คู่ เอา
คอยคือให้พิจารณาให้ชื่อเบิ่ง จึงมีความเบาคอยอยู่ตามธรรมชาติเด้
อ๋อพี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าไล่หนี
บุญเขามาหาเรื่องบ่พอเป็นปอบเป็นพง
บัดนี้อะไร
น้อยบ่หาเรื่องว่าคนพอเป็นคนรักมักฉก บ่หาเรื่องว่าพอไปเข้าชวนพักรักชวนแต่งเขา
เอาเลยมีมาอีกบัดนี้กะ
เอานะ
พ่อเฒ่าอายุหลายแล้วแต่ย่างออกทางนี่ก็ยังสิบ่ได้แล้ว
เออนะ
ยังสิไปหาลักของไผสิแบบนี้เจ้าของเขาก็ทันแล้ว
โอ้ย
ย่างละพังแต่ย่างลงจากเฮือนก็สิบ่รอดเลย
ย่างก็บ่ได้ลุกก็บ่ได้แล้ว ขี่ว่าคนยาเขาเพียงแต่บ่ได้ขี่กระบอนเหี่ยวกระบอน
ตอนนี้น้อยใจแล้วเนาะน้อยใจหนึ่งข้าวก็กินเองไม่ยังก็กินเองเบิดพี่น้อง
น้อยใจพอ หมดเห็นตัวจริง เขากินกันทางยากน้ำกินกันทางยาก
บัดนี้ น้ำกินก็สิบ่มีแล้ว
บ่มีนะคือนี่นะต้มเมาให้
เนาะ
ให้มีคนมาดูแลเบิ่งแยงบ่หักแพงบ่ แต่ตอนพ่อมีเงินมีคำมีเงินดำคำเดือนเนาะเขาเบิ่งเขาดูแล พี่น้องปองไปบ่ประมาท
โอ้ย
มาเจ้าทุกข์เจ้ายาก
ป้าปึง
ทิมคู่หมูคู่หมา
เดี๋ยวนี้ได้
โดย
แม่นไผอะนะถิ่มคือหมูคือหมาลูกเมียคือเบิ่งอยู่
เบิ่งก็เบิ่งไปเลยเบิ่งเอาหูการซื่อๆ เจนมาเข้ามาเจ้ามาดิมันมาช่องหน้ากับลูกกับผัว มันแม่นจริงบ่คบพ่อเว้าหรือพ่อผัวหาเรือหาลาย
บ่เห็นเนาะ
ก้อย เฮาสิปะสิทิมได้บ่การจะตั้งหมู่คูเขาจะพาดบ่แม่นเขาจะพาดลิ้น เอาโลกผู้ทาผู้
แม่นพอตู้ศูนย์ทอนเรา
แม่นบ่ เอาแล้ว
น้อยใจแล้วพี่น้องบัดนี้ น้อยใจนำเมียเว้าว่าเป็นปอบเป็นโพงแล้วก็ เมียนี่
ไล่หนีติ
ไล่หนี
ไปอยู่
บ่ให้อยู่นับเทื่อบ่ถ้วน
แม่น บ่จือบ่จำ
สิหนีไปได้จังได
ไปนี่ได้เป็น
แต่ย่างยังสิบ่ได้เลย
มี โดย ไอ้เขาคิดแม้คนอย่างคนใหญ่คนเตคนเฒ่าคนโตคนไรนี้ให้ยังเราไม่ได้รักไม่ได้ปุ่น เราไปเชื่องอยู่เชื่องกิน ไม่รักบ้านผ่านเมือง ไม่ตัวไม่ตม เราไปติดหนี้ฉีดฉีนไผ ไผให้อยู่ให้เรา กินก็เรากินไผบ่ให้เราก็อยู่ บ่เคยบ่เคยบ่เคย พอบ่เป็นบ่ฮู้หลัก
บ่ฮู้อีหลีบ่เคยรักอีหลี
บ่
เพิ่นคือเว้าใส่ เจ้าซะเนาะ
เอาเขาหาเรื่องจังวะ
หาเรื่องโดยที่มันบ่แม่นความจริงนี่
อันนี้ล่ะ
มันก็
เป็นไปบ่ได้
สิบ่บาปบ่ตุ
เขาบ่จักบาป คันบาปเขาบาปไปแล้ว ชำนี้แหละ
บ่ว่าต
โอิ้ยให้ลูกทำ
คนครอบครัวเดียวกันสิปักปั๊มใส่ฮ้ายป้ายสีปานนั้น
ชุดยอด เจ็บออดไผมาเบิ่งไผมาถาม ว่าโอ้ยลูกเคยบ่โพยอ้อนบ่เป็นได
แม่เฒ่าว่ามาอยู่บ่ข้าเพิ่นข้าเจ้าอันบ่สบายนี่
สุขภาพ บ่เห็นหน้าแต่ช่วงนี้ก็ยังบ่เห็น มีแต่เขาปรับปั๊มอย่าให้หนีลูกเดียว บ่ให้อยู่
มีแต่เพิ่นเว้าปักปั๊มเจ้า
แม่น
เพิ่นเว้ากับเพิ่นมาเว้าฮอดบ้านฮอดเฮือนพี่บ่หรือว่าเว้าอยู่
ฮอด
มาบอกเลย
บอกเลยให้หนีจากดินตอนหน้าบ่ให้อยู่
มื้อใดตู้นะ
พ่อบริจดบริแต้ม
บ่ได้จดได้แต้มไว้หากแต่ว่าจำได้อยู่
จื้อได้
เพิ่นเว้าในใดนะ
มันว่าบ่ให้อยู่ ให้ไปให้หนีจากนี่ ฉะนั้นน่ะคนใหญ่เว้า
ให้หนีจากนี้
แม่น
จะคอยไปอยู่ไสว่าสิแหล้วเนาะ
อยู่น้ำลูกน้ำเต้าบ่ได้มีบ่เพิ่งพาอาศัยไปอยู่ ไม่อยู่ไม่กินดินทุนดินลูกดินเต้าเพิ่น
เอาว่าประตูซื้อเลย
ชื่อ ถามแม่ ชื่อน้ำชูน้ำลูกเพิ่นเองในลูกชาวเพิ่น12 ล้านในชื่อนี่เลย
ใบซื้อขายก็มีประตูใบซื้อขาย
มี
มีเนาะ
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยบัดนี้ฮะ
ฮอดกันจะตั้งคำผู้พระบ้านแต่แฉง
ประตู หาผู้เบิดอันชื่อดินนี่
แม่น มีลายลักษณ์อักษร ยังบ่ทันเฮ็ดใบตาดินคู่มือนี่
ยังบ่ทันเฮ็ดแต่ใบแต่ดินขอบทองอยู่ซื่อ
แม่น แต่เขาเงินคำเขาเอาไปหมดแล้ว12 ล้าน
เงินค้ำน่ะเอาไปเบิดแล้ว
หมดแล้ว เพราะว่าเงินตัวนี้เงิน
ว้าโตเนาะ
พอยืมธนาคารนะติดหนี้ธนาคารนะกวิทย์วันเดือนชามนี้50 ล้านพอยืมธนาคาร ชื่ออยู่ชื่อกินไม่ชื่อกันเจ็บกันเป็นไม่ชื่อข้าวน้ำจำปาบ่ อยู่ใน50 ล้านนั่น เขาดูแล
พอตู้บ่แม่นเจ้าให้เพิ่นบ่เพิ่นจึงไล่เจ้าหนีเพิ่น
ก็บ่หายก็คือทัศนะของพ่อเป็นในนี้ เคยบอกเคยสอน ไม่ได้ติไม่ได้ตีไม่ได้ด่าไม่ได้บอย ให้ช่วยชื่อบาม พออะไรนี้บ่ผัวอะไรนี้บ่ ช่างความบริสุทธิ์ชัดชื่อ
เว้าแท้บ่พ่อตู้นี่
โต้ย
เว้าอหลีเนาะ
แม่น บ่ตัวจริงได้พอเลย ไม่ได้หาเรื่องหาอะไร
พ่อตู้นี่ บ่ได้หาเรื่องหาลาย มีแต่ทั้งเมียกับแม่เฒ่าเว้าใส่ให้ป้ายสีปักปั๊มพ่อตู้พี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
ว่าเรื่องนี้ สิเป็นจริงหรือว่าจังใดเนาะเดี๋ยวทางบ่าวคำไพสิไปถามทั้งแม่เฒ่าได้กับ
แม่
เมียของเพิ่นอีก
โด
เทื่อหนึงพี่น้องว่าที่ไปที่มานี่
ยสุดท้าย
ที่พ่อตู้ เราเว้า เป็นเป็ดเป็นไก่เข้ามานี่พ่อตู้บ่เค
ลัก
ยสิลักบ่เคยสิฆ่าบ่เคยสิเฮ็ดกินเลย
เคยฆ่าเคยพัน อันนี้หาเรื่องว่าไกลมาไกลบ่ได้ อย่าฆ่าอย่าพัน
แม่นหยังก็มาใกล้บ่ได้แล้วว่านะ
บ่ เอาฆ่าอยู่ไสเห็นดิ ต้มอยู่ไส
ลำพังแต่ลุกนี่ก็ยังยากแล้วดึงไม้ดึงตอกขึ้นแต่พื้นแต่พื้นแล้วเนาะพ่อตู้
โอ้ย เฮาบ่คิด
ไก่หันมาหันเนาะ
เอาก็ สิจับไก่ตัวหนึ่งมันไม่ง่ายได้
พี่น้องเอ้ย
จับกระปูในคลองใน หูก็ทางยาก
บ่ แม่นแต่เท่านั้น เอามากระทุนยิงใส่ฮอดลูกพุ่นเราเว้า
นั่น
แม่นบ่พ่อตู้
บ่เคย
คักแน่บ่
คักแน่
เอาเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยแม่นแท้จังใดบัดนี้
พอขั้นเว้านะเว้าอะไรคือว่าพ่อนี่มักคนมักเว้าแน่
เนาะ
อันนะ ให้ลูกพิจารณาคนคอย พออยู่ได้ก็ยืนดินตัวเองในเงินตัวเองนี่ยืมเงินธนาคารได้มาชื่อนี่เลย
คาดว่าบ่แม่นดินตัวเองนี่
ไปแล้ว
ยัน เพิ่นฮุบส่งฮุบเสือฮุบไรนี่แต่หึงแน่เนาะ
โอ้ย
อยู่เฮาบ่ได้แถวนี้นะ
อันนี้ดินตัวเองเฮือนตัวเองเห็นว่าการช่างการชาห้องน้ำห้องไหนบ่ บ่อยู่บ่นอนของพ่อ ตู้เขาก็อยู่ได้ บ่เฮียห้องกินเฮือนเรือเวลาคือหมู บ่เฮียห้องกินแขกกินนัว พบเครียดเขาก็หากินด้วยตัวเองเมื่อให้ก็กินบ่ให้แล้วก็ยา เขาบ่เป็นคนเชื่องอยู่เชื่องกินขลักมักชก
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
คือนี่ล่ะ มันเป็นอย่างนี้คือมีบ่ไม่เท่ามาจอบมาเลยมีบ่เมียมาเบิ่งมา แย่งเชิญ เขาไล่หนีตลอดบ่ไว้อยู่ เพื่อเขาจะชื่อเอาดินตอนนอนดินตอนหญ้า
ส่วนรายนี้ เมียบอกเป็นคนมาเว้าให้หนีนะหรือว่า
เมียแม่เท่า
ทั้งเมียทั้งแม่เฒ่าเลย
ครบโดยพร้อมกันหมด เขาได้ดับได้ดีแต่เขาลูกเอ้ย ไม่ได้เจ็บเป็นนี่หนึ่งเขามาทำ จากมือเลยพอนอน
เมียกับแม่เฒ่า มาเว้ามา บอกให้หนีออกจากบ้านเลย
โดย เขามา ปั๊บมาพอไปปอบไปผง
เพิ่นเว้าแต่หึงบ่ว่าเจ้าเป็นปอเป็นโพงนะพ่อตู้
สมมุตินะเขาบ่เว้า เขาคิดในใจเขานะ อันนี้ว่าเป็นคนเป็นพอคนเป็นคนบดีแล้ว คนที่รักมักชก คนตัวคนตม มันยังมีเงิน ในธนาคารไปตัวธนาคารได้บ่ คิดเบิ่งแม่
เนาะ
ทอนเงินจากธนาคารลูกเมียก็เห็น ไปตับไปแพ็ค50 ล้านพอก็ว่า50 ล้าน
คิดหนักอยู่ใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
ชุดยอด
ครับเป็นประตูนี่ก็คิดหนักคิดอุกคิดอังอยู่ใดแบบนี้ในเมื่อลูกกับเมียแม่เฒ่ามาเว้าแบบนี้หั่นนะ เจ็บเป็นอุ่นก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้มาเยี่ยมมายามบ่ได้มาถามข้าวถามข่าว
คือเจ้าเห็นนั่นแหละคือเจ้าเห็นนั่นแหละ ไปมาบ่ ไปเลยวะ
ชุมน้องชาย
บ่
เขาว่าเวียง
เออ คนมาจะพูดบอกมา
มา
พอ
แต่บ้านพุ่นแหละ
โอ้
พอตู้เมื่อยแห้งบ่พอตู้เดี๋ยวนี้ฮะ
เมื่อยอ่อนเจ็บ
เดี๋ยวนี้หาได
แม่นปวดบริหยุดยาทานั่งบริกินน้ำมู
พอ ตู้เมื่อยแห้งเบิดแล้วพี่น้องลุกก็สิบ่ได้แล้วนี่ฮะนะ
บ่ได้นะ
โอ้ขะซันทางลูกกันสิบ่รบกวนพอตู้ให้พอตู้พักผ่อนเด้อ
โดยชา
โดยอาสบายดีพอตู้
โดยช่วยดี ดี
โอ้ยลุกบ่ได้นะพี่น้อง
เอ้ยบ่ได้
อึบอึบเอาไปยังตู้นะเอา
เอา
ลูกเอาลูกไม่ตู้เจ้าสิลุกบ่
โดย
เอาอึบเอาอึบอึบอึบเอาอึบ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 
ลูก
ปาโถ พอตู้ลุกบ่ได้แล้วหิมะพี่น้อง
โก้ย